สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่มีอาการปวดหัวไมเกรน ปวดตึงบ่าไหล่ เป็นออฟฟิศซินโดรม หรือว่ามีอาการปวดหลังชาร้าวลงขา มีอาการปวดลึกๆในข้อสะโพก มีภาวะของข้อเข่าเสื่อม หรือว่ามีภาวะของกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาท ทำให้มีอาการชาลงไปที่ขาลงไปที่เท้า จากประสบการณ์ของนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่รักษาคนไข้มามากกว่า 4 ปีนะคะ จะพบว่านะคะ คนไข้ในช่วงอายุ 30-40 ปี จะมีอาการปวดเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ ที่เกิดจากการทำงานซ้ำๆ อย่างเช่นปวดกล้ามเนื้อคอบ่า บางคนอาจจะปวดมาก ถึงกับปวดร้าวไปที่เบ้าตา หรือว่าปวดขึ้นไปที่ศีรษะนะคะ บางคนมีอาการปวดหลังจากการนั่งทำงานนานๆ มีอาการนิ้วล็อก เอ็นข้อมืออักเสบนะคะ ส่วนในช่วงวัยสัก 50-60 ปีนะคะ อันนี้จะพบเยอะในภาวะของการเสื่อม เช่นข้อเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ ทำให้มีอาการชาร้าวลงไปที่ขาที่เท้า หรือว่ากระดูกต้นคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมีอาการชาลงไปที่แขนที่นิ้วมือนะคะ ส่วนการดูแลตัวเองนะคะ ของภาวะโรคต่างๆ ก็จะมีท่าบริหารหลักๆประมาณ 3-4 ท่า เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บางคนกินยามาก็เยอะ นวดเท่าไหร่ก็ไม่หาย รู้สึกว่ามันดีขึ้นแค่วัน2วัน อาการปวดก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ทั้งรำคาญทั้งทรมานมาก ไม่มีสมาธิในการทำงาน แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ นักกายภาพมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ น้ำมันทายะตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วนักกายภาพก็ใช้มาเป็นขวดที่2แล้ว การันตีได้ว่าเห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ใช้ร่วมกับการรักษาคนไข้ ก็รู้สึกว่าอาการปวดต่างๆนะคะ มันดีขึ้นเร็ว และที่ชอบในตัวน้ำมันนะคะ มากที่สุดก็เพราะว่าเขาเนี่ยซึมง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งอาการที่ปวดอักเสบ หรือว่าปวดเรื้อรัง เพราะเขาเนี่ยมีฤทธิ์เย็นนะคะ คืออาการปวดบางทีนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ถึงแก่ชีวิตอะไร แต่ถ้าปวดเรื้อรังหรือว่าปวดนานๆ จนทำให้รบกวนกิจวัตรประจำวัน อย่างเช่นการทำงานก็ทำไม่เต็มที่ไม่มีสมาธิ จะเดินยืนนานๆก็ปวดไม่ไหว แก่ตัวไปก็อาจจะมีปัญหาในระยะยาวตามมาได้นะคะ นักกายภาพจึงอยากแนะนำน้ำมันนวดทายะนะคะ เพราะว่าใช้ได้กับทุกอาการปวด แล้วก็ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ปวดตามข้อมือปวดเข่าปวดจนทนไม่ได้ปวดแดงบวมขึ้นมาเลยค่ะ
ทำไมมันถึงปวดอะครับมัน
ก็คงเขียนหนังสือแล้วจับแล้วคงเส้นอักเสบค่ะข้อมือเยอะแล้วมันอักเสบอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ข้อมือเยอะจับ อืม
ก็เลยทาก็อะไรก็ไม่หายก็เลยฟังของรายการ DJA เนี่ยฟังรายการก็ ฟังอยู่ตั้งนานค่ะกว่าจะตัดสินใจซื้อก็ว่าเอ้ยดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อฟังแล้วเห็นคนนู้นคนนี้เขาทากันก็เลยเอามั่งเลยสั่งซื้อมาทาดู
ครับ อืม แล้วปรากฏว่าทาไปแล้ว2-3 วัน
2-3 วันก็ดีขึ้นอ่ะยุบลงไม่บวมไม่แดง
ไม่ใช่แบบว่าเป็นปวดเข่าด้วย
ก็ปวดเข่าปวดตามข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอาน้ำมันมาหยดหยดทา
พอได้ใช้น้ำมันทายากับหัวเข่ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะพอทาก็ดี หายเจ็บ ก็เลยใช้มาเรื่อยๆก็เย็นดีหอมพอทาเสร็จยังเอามาดมแล้วก็หอมดี
ร้อนไหมครับ มันจะวูบๆหน่อยใช่ไหม
ฮะเย็นๆ
แต่ไม่แสบเนาะ
ไม่แสบไม่อะไรและแห้งง่ายดีด้วยไม่เปื้อนเสื้อผ้า
ครับหอมเนาะ
หอม
หลายๆคนเขาเอามาทาเสร็จเขาก็มาหอมดม
<laughs> มาดมดู
ชอบกลิ่นไหมครับชอบกลิ่น
หอม ชอบค่ะ
ครับวันหนึ่งพี่ชายทาประมาณกี่รอบอะครับ
หอม ก็บางทีก็2 รอบ
ครับอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เรา ยังอยากใช้ทายะอย่างต่อเนื่องอยู่ รู้สึกประทับใจอะไรแบบเด่นๆ
เด่นๆก็คือทั้งกลิ่นทั้งสรรพคุณด้วยค่ะสรรพคุณคือใช้ดีอ่ะยอมรับเลยค่ะว่าทาแล้วหายปวดดี
บางทีมันปวดแล้วเคยปวดแบบเหมือนเอวมันหลุดอะปวดแล้วมันพลิกไม่ได้อะ ต้องค่อยๆลุกค่อยๆเดิน นั่งก็ต้องระวัง เป็นมาเป็นอาทิตย์ต้องซื้อยาบางทีต้องซื้อยากินนะยาแก้กระษัย ก็ดีแต่ว่าเรากินแต่ยามากไม่ได้ ก็บวชก็ต้องใช้ยาพวกอย่างนี้
อืม
แต่ทีนี้ได้ยานี้แหละดี
ก็หลังจาก
น้ำมันนวดนี่แหละสุดยอดแล้ว
ครับผมโอ้เยี่ยมเลย
อืม อืม
ก็ก่อนนอนก็ทาเวลาทาแล้วเจออาการปวดแบบเดิมอีกไหม
ทา ไม่เลย ก่อน แต่ก่อนนะไม่มีนะเวลานอนแล้วไม่ได้ทานะ ตื่นเช้ามาบางทีก็มันตื่นบิดขี้เกียจนะบิดปลาลงมันขามันปั้นมา เป็นตะคริวอ่ะโอ้เป็นตะก้อนนะ
เป็นก้อนมาที่ขาเลย
ปวดมากเลยแทบร้องไห้แล้วนะ
อืมใช่ๆผมเคยเป็นปวดจริงๆ
แต่พอทานี่ปั๊บทุกวันไม่เป็นแล้ว
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ไม่เป็นแล้ว
ก็100คะแนนนี่ให้ทายาสักกี่คะแนนดีครับ
โอ้เอาไปเลย99
99เลยเหลือไว้1คะแนน <laughs> โอเค
99 เลย จะให้เต็มไปเดี๋ยวเขาว่าเอา
ครับผม อ่าฮะ
ให้99นั่นแหละ
โอเคก็ท้ายนี้ขอ ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นใน ทายะนะครับ ลองใช้ดูแล้วคุณจะติดใจ อย่างผมนี่ก็ได้ใช้มาก็ใช้ตลอด ต้องใช้ตลอดแหละ เมื่อ พอมันหายแล้วก็ทยอยเบาลงแล้วก็ ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องมีประจำอ่ะ ก็ให้ทุกคนเชื่อใจทายะ